นิยายเสียงเรื่อง ข้าคือนางร้ายในนิยายจำกัดเรทบทที่ เก้าสิบสี่ กลัวว่านางจะไปหาผู้อื่น แสงตะเกียงในห้องส่องเงาพาดลงบนเตียง เงาของหลินถิงและต้วนหลิงทาบทับกันอยู่ นางนั่งอยู่ข้างเตียง ส่วนเขานอนพิงอยู่ มือใหญ่กำลังโอบกุมมือน้อย เงาที่ทาบกันก็ราวกับสายตาของทั้งสองที่ประสานเข้าหากัน หลังสบตากันอยู่ครู่หนึ่ง สายตาของหลินถิงก็เลื่อนต่ำลง มาหยุดที่ข้อมือของตนเอง สัมผัสเย็นเฉียบของกุญแจยังอยู่ตรงนั้น ทว่าความอุ่นร้อนจากฝ่ามือของต้วนหลิงกลับแผ่ซ่านออกไปตามผิวกายรอบข้าง หลินถิงหาได้ผลักมือเขาออกไม่ หากกลับใช้มืออีกข้างหยิบกุญแจขึ้นมา วางไว้บนโต๊ะเล็กข้างเตียง ก่อนเหลียวกลับมาสบตาเขาอีกครั้ง เอ่ยเสียงเรียบ ท่านวางกุญแจไว้ข้างหมอน เวลานอนอาจถูกมันกดจนเจ็บ วางไว้ข้างนอกย่อมดีกว่า นางไม่ได้หลอกลวง เหตุที่เอื้อมมือไปหยิบกุญแจเมื่อครู่ ก็ด้วยเรื่องนี้จริงๆ ลินทิงเองก็เคยคิดจะใช้กุญแจนั้นลอบเปิดประตูออกไปหาผู้คน แต่เมื่อใช้ยาสลบยังไม่อาจทำให้ต้วนหลิงหลับสนิท นางจึงไม่อาจมั่นใจได้เลยว่าเขาหลับจริงหรือแสร้งหลับ ต่อให้หลับอยู่ก็ยังสามารถตื่นขึ้นได้ทุกเมื่อ หากแอบหนีแล้วถูกจับได้คาหนังคาเขา ต้วนหลิงย่อมยิ่งระแวงหนัก ซึ่งไม่ว่านางจะว่าอย่างไร ก็ยังคิดหาทางออกไปหาผู้อื่น ยิ่งจะจับตามองนางไม่ปล่อย สิ่งที่หลินถิงต้องทำตอนนี้คือชนะความไว้วางใจของต้วนหลิง ให้เขายอมเปิดโอกาสให้นางออกไปเอง แน่นอนว่าออกไปที่ว่าไม่ใช่อิสระเที่ยวไปไหนก็ได้ ทว่าอย่างน้อยก็เหมือนที่ผ่านมา เขาพานางไปที่ว่าการหรือออกไปเดินเล่นที่ถนนบ้างเป็นครั้งคราวก็ยังดี ลินถิงไม่เคยคิดใช้วิธีทะเลาะอาละวาดเพื่อให้ออกไป เพราะนั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่แท้จริง มิอาจถอนรากถอนโคนได้ สำคัญที่สุดคือ หากต้วนหลิงไม่เต็มใจให้นางออกไป นางก็ไม่อาจหนีรอดสายตาของเขาผู้มีวรยุทธ์สูงส่งได้เลย ทั้งยังมีพิษกู่พันธนาการผูกพันอยู่ หากลินทิงห่างไปเพียงนิดเดียว ต้วนหลิงก็จะเจ็บปวด หากเขาค้นพบว่านางหายตัวไป ย่อมสืบสาวจนรู้ว่านางไปที่ใดทำอะไร การซื้อยาใดๆก็ไม่อาจปกปิดได้ แล้วนางจะปฏิบัติภารกิจได้อย่างไร ทว่าสิ่งที่ขัดขวางอยู่ก็คือ ภารกิจของนางมีเงื่อนไขว่า ต้องปิดบังต่อผู้คน หากนางแม้เพียงเอ่ยเป็นนายให้อีกฝ่ายรู้ ย่อมไม่อาจถือเป็นการปกปิด เมื่อเช่นนั้นก็ไม่มีวันสำเร็จภารกิจได้เลย ดังนั้นนางแม้แต่แอบบอกใบ้เขาก็ทำไม่ได้ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้ว หลินทิงกลับไม่ได้รู้สึกเกลียดชัง หรือหวาดหวั่นที่ต้วนหลิงปฏิบัติต่อนางเช่นนี้ เพียงแต่นางต้องออกไปเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ ทางเดียวคือต้องให้เขายอมปล่อยให้นางออกไปเอง หลินทิงเห็นเขาเงียบไม่เอ่ยสิ่งใด จึงก้มลงมองหน้า เส้นผมยาวร่วงลงปัดแก้มเขาเบาๆ นางยิ้มตาหยีพลางเอ่ย ข้าทำให้ท่านตื่นหรือ ต้วนหลิงจ้องในตาของนางอย่างแน่วแน่ ก่อนคลายมือออกช้าๆ ไม่ใช่ว่าเจ้าทำให้ข้าตื่นดอก ข้าเองต่างหากที่ยังไม่ได้นอน หลินถิงยืดกายขึ้น ลุกออกไปนอกเตียง เช่นนั้นท่านนอนต่อเถิด ข้าจะไปดับตะเกียง เขาพยักหน้ารับเบาๆ เมื่อตะเกียงดับ ความมืดคลี่คลุมทั้งห้อง หลินถิงกลับมาล้มกายนอนที่เตียง แม้ไม่ง่วง แต่หลับตานอนคิดเรื่องต่างๆก็ยังดี นางพลิกตัวไปมาหนึ่งชั่วยาม สุดท้ายจึงผล็อยหลับไป แต่เป็นการนอนหลับตื้นนัก ยามครึ่งราตรีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก ครั้นลืมตาขึ้น หลินถิงก็พบว่าต้วนหลิงยังไม่หลับ เขานั่งหันหลังให้นางอยู่ตรงขอบเตียงเงียบๆ นางเผลอลุกขึ้นนั่ง เอื้อมมือไปดึงชายอาภรณ์ของเขาเบาๆ เหตุใดจึงยังไม่นอนเล่า ต้วนหลิงได้ยินเสียงก็หันกลับมามองหลินถิง นางเองก็มองเขาเช่นกัน เลื่อนผมยาวสลวยหล่นคลอเคลียบ่า ใบหน้างามเกินหญิง สีผิวขาวเนียน ตัดกับริมฝีปากแดงเรื่อ งามประหนึ่งตุ๊กตาที่ไร้รอยด่างพร้อย มือของนางเผลอกำชายอาภรณ์แน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ต้วนหลิงคลี่ยิ้มบาง ดูอ่อนโยนราวไม่เป็นพิษภัย สีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง เขาเอ่ยเสียงเรียบ เพียงแค่หลับไม่ลง จึงลุกขึ้นมานั่งสักครู่ เจ้าหลับต่อเถิดไม่จำเป็นต้องห่วงข้า หลินถิงเองก็มิอาจข่มตาหลับ จึงเอ่ยแผ่วเบา เช่นนั้นให้ข้าต้มยาสงบใจสักหน่อยดีหรือไม่ ในเรือนมีครัวเล็กพร้อมเครื่องปรุง นางเคยแอบใช้ยามสั่งคนครัวทำของว่างในยามดึก ยาสงบใจเขาทวนคำ นางหยิบอาภรณ์บางมาสวมทับ รัดสายกระโปรงให้เรียบร้อย ก่อนจะดึงเส้นแพรสีแดงที่ซุกไว้ใต้หมอนขึ้นมามัดรวบผมเป็นหางม้า ใช่ ข้าทำได้ ปกตินางไม่ค่อยดื่มยาสงบใจนัก เพราะนอนหลับง่ายเป็นปกติ ทว่าเคยเรียนวิธีต้มไว้ ด้วยมารดาหลี่จิงชิวมักนอนไม่ค่อยหลับ นางจึงอยากต้มยาด้วยมือตนเองเพื่อปฏิบัติ หลินถิงก็หลินถิงก้าวลงจากเตียง ทว่าไม่ได้แตะกุญแจที่วางข้างหมอน ตั้งใจรอให้ต้วนหลิงเป็นคนหยิบไปไขประตูเอง เขามองนางครู่หนึ่ง สุดท้ายก็ลุกขึ้นตาม หยิบกุญแจเปิดประตู ยามดึกสงัด ไร้บ่าวรับใช้จุดตะเกียง ลานรอบเรือนมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ซีดจางร่วงหล่นลงมา หลินถิงยกโคมไฟออกไปกับเขา ก้าวเรียบเรื่อยบนทางหินที่มืดสนิท มุ่งหน้าสู่ครัวเล็ก ถึงครัว นางวาง นางวางโคมไฟลงก่อนจุดตะเกียงน้ำมัน ครั้นแสงสว่างลุกวาบขึ้น นางจึงถกแขนเสื้อ เริ่มหาวัตถุดิบสำหรับต้มยา ล้างสะอาดพลางเอ่ยเสียงใส ช่วยข้าก่อไฟหน่อย ต้วนหลิงเดินไปก่อไฟที่เตา เมื่อเปลวไฟลุกโชน เขาดับไฟจากมือ หันศีรษะไปมองนาง นางยืนอยู่ข้างสระเล็กในชุดหลูฉินสีงาช้าง แขนเสื้อถูกถกขึ้นถึงข้อศอก ผมยาวที่ถูกรวบสูงปล่อยชายหางม้าลงถึงเอว เส้นแพรแดงปักอักษรถิงรัดอยู่บนผม ด้านข้างมีปอยผมหล่นลงเคียงแก้ม โครงจมูกงามชัด ริมฝีปากแดงระเรื่อ ละอองน้ำกระเซ็นเปียกเพียงข้อมือ นางขมักเขม้นทำโดยไม่ทันรู้ว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ ต้วนหลิงมองครู่หนึ่งแล้วก็ละสายตา ไม่นานนักกลิ่นหอมจากยาก็ลอยอบอวล หลินถิงตักใส่ชามยื่นให้เขา ลองดูสักหน่อยสิ เขารับมา กระดกจนหมดชามในคราวเดียว เอ่ยเสียงเรียบ เจ้าคงเคยต้มยานี้ให้ผู้อื่นมาก่อนใช่หรือไม่ หลินถิงยกเก้าอี้เล็กมานั่งเคียงข้างเขา ตักยาขึ้นดื่มบ้างพลางเอ่ยเสียงนุ่ม ข้าเคยต้มให้ท่านแม่ของข้า ยามนางมิอาจข่มตาหลับ เขาไม่ได้ซักถามต่อ หลินถิงไม่แน่ใจนักว่ายาสงบใจนั้นจะได้ผลกับต้วนหลิงหรือไม่ เพียงแต่รู้ดีว่ากับนางแล้วได้ผลยิ่งนัก ครั้นกลับจากครัวเล็กเพียงไม่นาน นางก็นอนหลับสนิท ไม่อาจสะดุ้งตื่นแม้เสียงฟ้าร้องกึกก้อง ต้วนหลิงยังคงลืมตาอยู่ เขาไร้ซึ่งสีหน้า ยกนางเข้าสู่อ้อมอก ปลดเส้นแพรแดงออกจากหางม้าที่รวบไว้ ปลายนิ้วลูบไล้เส้นผมดำขลับอ่อนนุ่ม คอยเกี่ยวพันกับแพรเส้นนั้นอยู่นาน ไม่ยอมปล่อยมือ จนแพรเส้นนั้นยับเยินเป็นรอย จู่ๆต้วนหลิงก็เข้าใจ เขาไม่ใช่ไม่อยากให้นางไปหาผู้อื่น แต่กลับกลัวว่านางจะไปหาผู้อื่นต่างหาก กลัวเขารู้จักอารมณ์กลัวดี เขาเคยเห็นนักโทษในคุกสืบสวนมากมาย บางคนกลัวตัวเองทนการทรมานไม่ไหวต้องตายคาคุก บางคนกลัวจะพาครอบครัวล่มจม เขารู้จักดีและเคยเห็นมานักต่อนัก ทว่าไม่เคยสัมผัสด้วยตนเองเลยสักครั้ง มันเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ทุกการกระทำทุกอารมณ์นี้ควบคุมไว้ ทุกการกระทำถูกอารมณ์นี้ควบคุมไว้ มิอาจหาทางออกได้ สุดท้ายมีแต่ความสับสนมืดบอดไร้หนทาง สายฝนโปรยปลายลงบนกระเบื้องเคลือบ บรรเลงเสียงดังสายพิณ หลินถิงนั่งขัดสมาธิอยู่บนตั่ง กำลังลงหมากกับต้วนหลิง ชั่วพริบตาผ่านไปแล้วสามวัน นางยังไม่อาจก้าวพ้นลานเรือนแม้แต่ก้าวเดียว การออกจากห้องก็เพียงไม่กี่ครั้ง ไม่ต้องเอ่ยถึงการพบปะผู้ใด ช่วงนี้แม้ต้วนซิ่งหนิงเคยมาหา แต่นางก็หาได้มีโอกาสพบเจอ หลินถิงหยิบหมากสีดำในมือ พลางเอ่ยราวกับพูดเล่น พักนี้ข้านอนหลับสนิทนัก ต่อให้ฟ้าผ่าฟ้าร้องก็มิอาจทำให้ตื่น ท่านให้เหล่าบ่าวรับใช้กลับมาดูแลเถิด ต้วนหลิงคีบหมากสีขาวจ้องกระดานแน่วนิ่งไม่ได้ตอบตรงคำ หลายวันมานี้เจ้ามีสิ่งใดลำบากหรือไม่หามีไม่ ความจริงแล้วที่ผ่านมาล้วนเป็นเขาเองที่คอยดูแลนาง หากนางบอกว่าลำบากก็ไม่ต่างจากการกล่าวว่าเขาดูแลได้ไม่ดี แท้จริงแล้วต้วนหลิงดูแลนางได้ดีเกินคาดไม่ว่าจะอาหารสามมื้ออ่างน้ำร้อนหรือเสื้อผ้าล้วนจัดการแทนให้นางหมดสิ้นตลอดหลายวันที่ถูกกักตัว นางไม่เพียงไม่ได้สู้ผอมแต่กลับดูมีเนื้อหนังขึ้นด้วยซ้ำ เขายกยิ้มอ่อนโยนเอ่ยเสียงนุ่มเจ้าไม่ได้ลำบากเช่นนั้นมีหรือไม่มีบ่าวรับใช้ก็ไม่ได้ต่างกันนัก อีกทั้งตอนนี้หลิงอีตั้งครรภ์ต้องมีคนคอยดูแล กว่าจือหลานจะช่วยได้ก็แทบไม่ทันเหล่าบ่าวรับใช้ไปอยู่ข้างนางย่อมดีกว่าลินถิงวางหมากสีดำกลางกระดานข้าเพียงไม่ได้หมายให้กลับมาทั้งหมดแค่ให้สักสองสามคนก็ยังดีอย่างน้อยท่านจะได้ไม่ต้องช่วยข้าซักผ้าเองทุกวันจะได้มีเวลาจัดการงานราชการของท่าน ทว่าเพียงพริบตามาดว่าหมากสีขาวของเขาวางลงก็ตัดล้อมหมากสีดำของนางก่อนกินไปในทีเดียวนางก็แพ้อีกครั้ง ต้วนหลิงกลับไม่ได้ใส่ใจนักเพียงแย้มรอยยิ้มบาง วุ่นวายอันใดเพียงต้องซักไม่กี่ชิ้นเท่านั้น พางเก็บหมากกลับขึ้นกล่องจะเล่นอีกสักตาไหม หลินถิงดันกล่องหมากไปทางเขาหยิบผลไม้แห้งใส่ปากแทนไม่เอาแล้วแพ้ติดติดกันหลายตาเช่นนี้ข้าเบื่อแล้ว เมื่อนึกถึงครั้งเล่นกับเถาจูนางชนะตลอด ครั้งนี้พอเล่นกับต้วนหลิงกับแพ้ตลอดหลินถิงก็พอเข้าใจว่าทำไมเถาจูถึงไม่ชอบเล่นกับนางนัก การแพ้ตลอดย่อมทำให้หมดสนุกนอกหน้าต่างฝนยังคงโปรยปลายไม่หยุดเสียงหยดน้ำคล้ายสายพิณอันยืดยาวต้วนหลิงก้มหน้าลงเล็กน้อยมือทั้งสองเก็บกระดานและกล่องหมากอย่างเงียบงาม เอ่ยเสียงเรียบ เช่นนั้นก็พอเพียงแล้ว นางหยิบผลไม้แห้งชิ้นหนึ่งส่งไปที่ริมฝีปากของเขาต้วนหลิงก็รับประทานโดยไม่เอ่ยสิ่งใดพลันในห้องเงียบสงัดหลินถิงเหมือนจะได้ยินเสียงเคาะประตูแต่พอนอกเรือนยังมีเสียงสายฝนกระหน่ำจึงไม่แน่ใจนักนางเอ่ยเบาๆเหมือนจะมีคนมาแท้จริงแล้วต้วนหลิงได้ยินเสียงนั้นตั้งแต่แรกแต่พอเห็นนางไม่ได้สังเกตก็เลือกจะนิ่งเฉยครั้นบัดนี้เขาจึงลุกขึ้นก้าวออกไปทางประตูข้าไปดูสักหน่อย ลินถิงรีบกลืนผลไม้ในมือลุกขึ้นตามไปข้าขอไปกับท่านด้วย ต้วนหลิงส่ายหน้าเอ่ยปฏิเสธนุ่มนวลไม่จำเป็น ทว่านางกลับยกมือคว้าแขนเสื้อเขาไว้แน่นสายตาจับจ้องดั่งเปลวเพลิง ข้าจำได้ว่าประตูเรือนก็ลงกลอนเอาไว้ท่านต้องถือกุญแจและกางร่มไปด้วยเกรงว่าจะลำบากและถูกฝนสาดเช่นนั้นให้ข้ากางร่มให้ท่านดีหรือไม่ ต้วนหลิงนิ่งมองนางครู่หนึ่งหลินถิงรู้ดีว่าเขาจงใจให้บ่าวไพร่หายออกไปจากเรือนไม่ยอมให้นางพบผู้ใดไม่ให้นางติดต่อผู้ใดก็เพื่อจะกักนางไว้ทว่าหลินถิงกลับทำเหมือนทุกอย่างไร้ปัญหาแสดงท่าทีเฉยเมยดังเดิม เดิมทีเขาคาดไว้ว่าหากกักนางเช่นนี้นางคงแสดงความขุ่นเคืองเกลียดชังหรือพยายามต่อต้านทว่าไม่เคยคาดคิดเลยว่านางจะยังคงปฏิบัติต่อเขาเช่นปกติ นางเพียงเสแสร้งเพื่อทำให้เขาคลายใจหรือแท้จริงแล้วนางมีใจต่อตนกันแน่สุดท้ายต้วนหลิงก็ยอมตามหลินถิงยิ้มจนตาหยีรีบหยิบร่มมากางพางก้าวเคียงเขาไปยังประตูใหญ่ของเรือนคันประตูเปิดออกสิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกคือเซี่ยจือม่อ เขายืนอยู่ใต้สายฝนถือร่มผ้าเนื้อละเอียดสีฟ้าอ่อนในมือแต่งกายประณีตงดงามมืออีกข้างยังยกค้างอยู่บนประตูที่เพิ่งเคาะไปแรกเริ่มหลินถิงคิดว่าจะเป็นต้วนซิงหนิงที่มาอีกครั้งแต่เมื่อเห็นเป็นเซี่ยจือม่อใบหน้ายิ้มแย้มก็รีบหุบลงทันใด ทันใดนั้นเองนางก็เห็นต้วนซิงหนิงก้าวออกมาจากด้านหลังของเซี่ยจือม่อ มือหนึ่งประคองเอวอุ้มครรภ์อีกด้านหนึ่งมีจือหลานกางร่มให้ ท่านพี่รองเล่ออิน ต้วนซิงหนิงเอ่ยเรียกนางไม่ได้พบหน้าหลินถิงมาหลายวันพลันน้ำตาแทบไหลออกมาด้วยเกรงว่าตนเผลอพูดสิ่งใดผิดทำให้นางขุ่นเคืองจึงไม่ยอมออกมาเจอเลยหลินถิงก้าวออกไปหนึ่งก้าวแต่พอนึกได้ว่าตนยืนอยู่ใต้ร่มร่วมกับต้วนหลิงเกรงว่าสายฝนอาจกระเซ็นใส่เขานางจึงหยุดก้าวถอยกลับไปเอ่ยเรียกเบาๆหลิงอี ต้วนซิงหนิงก้าวมาหานางสองสามก้าวดวงตาสั่นระริก เล่ออินข้านึกว่าเจ้าไม่อยากพบข้าอีกแล้วเสียอีกลินถิงถึงกับหัวเราะออกมาเจ้าอย่าคิดเลอะเทอะไปหน่อยเลยข้าจะไม่อยากพบเจ้าด้วยเหตุอันใดกัน แม้นางจะมีบ้างที่โกรธเคืองนางที่ทำผิดพลาดแต่ไม่ใช่ถึงขั้นตัดขาด หากลินถิงคิดจะตัดสัมพันธ์จริงๆป่านนี้คงไม่คอยไปเยี่ยมอยู่เสมอ ยามห่วงว่านางจะอารมณ์ขุ่นมัวก็ไม่ซื้อผลไม้เปรี้ยวหรือยาบำรุงครรภ์มาให้หรอก เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ต้วนซิงหนิงก็เหลือบมองไปยังต้วนหลิงสีหน้าลังเลใจ หลายวันมานี้ข้าแวะมาหาเจ้าแต่ท่านพี่รองก็บอกเพียงว่าเจ้าพักผ่อนอยู่บ้างหรือไม่ก็มีเรื่องต้องจัดการไม่สะดวกออกมาพบข้าได้อีกครั้งคงต้องรอให้อารมณ์สงบก่อนลินถิงนางย่อมไม่อาจบอกตรงๆได้ว่าตนเองถูกกักขังอยู่ในเรือนแม้ปรารถนาจะออกไปก็ไร้หนทาง ท่านพี่รองไม่ได้หลอกเจ้า ข้าเองก็ไม่ได้จงใจหาข้ออ้างเลี่ยงมิพบหน้าเจ้าดอกเพียงแต่หลายวันนี้ข้ามีธุระต้องจัดการจริงๆคำว่าธุระต้องจัดการฟังแล้วคล้ายเหตุผลที่อ้างขึ้นมาเสียมากกว่า พอในเมืองหลวงนางยังมีร้านผ้าอยู่หนึ่งแห่งที่ต้วนซิงหนิงรู้จักดี จะกล่าวว่าไปดูแลกิจการก็ยังสมเหตุสมผล แต่ในเมืองอันเฉิงนี้ นางหาได้มีกิจการร้านค้าใดไม่ ต่างจากต้วนหลิงที่มาทำราชการ แม้เป็นเช่นนั้นต้วนซิงหนิงกลับไม่เคลือบแคลงเลยสักนิด ยังคงเชื่อใจนางเต็มเปี่ยม เป็นข้าที่คิดมากเกินไป เซี่ยจือม่อกลับฟังออกว่ามีพิรุธอยู่บ้าง แต่หาได้เอ่ยออกมาไม่ คอยจนสองสหายสนทนาจบ จึงเอ่ยเรียก คุณชายรองต้วน คุณหนูเจ็ดสกุลหลิน ต้วนซิงหนิงพลันนึกได้ถึงเหตุที่มากับเขา เล่ออิน เซี่ยซื่อจือมีเรื่องมาขอพบเจ้า ลินทิงไม่ได้ลืมว่าต้วนหลิงเคยระแวงว่านางอาจคิดใช้ยากระตุ้นราคะกับจินอันใจหรือเซี่ยจือม่อ ดังนั้นจึงตอบด้วยท่าทีห่างเหิน ไม่ทราบว่าท่านเซี่ยซื่อจือมีธุระอันใดกับข้า ต้วนหลิงฟังอยู่เงียบๆ สีหน้ายังคงสงบ มือเพียงยกไปรับล่มในมือนางเท่านั้น ไม่รู้เหตุใดแต่เซี่ยจือม่อกลับรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งสันหลัง คุณชายจินฝากข้ามาสอบถามว่า อีกห้าวันข้างหน้า ท่านสะดวกพบหรือไม่ เวลาและสถานที่คงเดิม ยามจีสามเคอที่โรงเตี๊ยมสุยชาง ลินทิงอยากจะตอบตกลงไปทันที แต่ด้วยสภาพการหาได้เอื้อ จึงกล่าวอย่างคลุมเครือ ท่านให้เวลาข้าคิดดูก่อนเถิด เซี่ยจือม่อแต่เดิมคิดว่านางจะตอบตกลงทันควันเหมือนคราวก่อน จึงแปลกใจนัก คุณหนูเจ็ด ท่านจะต้องคิดนานเท่าใดหรือ คุณชายจินยังรอคำตอบอยู่ ลินทิงไม่ได้ตอบเขา กลับหันไปมองต้วนหลิงแทน ต้วนหลิงหาได้มองพวกเขาไม่ ดวงตาเพียงทอดออกไปนอกชายคา ฝนยังคงเทกระหน่ำเป็นม่านน้ำ ปิดบังสายตาให้ภาพมัวจนมองไปไกลไม่ได้ ลินทิงครุ่นคิดชั่วครู่จึงเอ่ยตอบ เช่นนี้เถิด ท่านเซี่ยซื่อจือกลับไปก่อน หากข้าตัดสินใจได้แล้วจะให้คนไปแจ้งแก่ท่าน เซี่ยจือม่อชะงักไปเล็กน้อย ก็ได้ ต้วนซิงหนิงที่ยืนอยู่ด้านข้างกลับงุนงงยิ่งนัก เพราะก่อนหน้านี้เขาเพียงบอกว่าจะมาหาลินถิง แต่หาได้เล่าว่าเรื่องใด ดังนั้นนางจึงไม่รู้เลยว่า คุณชายจินที่พวกเขากล่าวถึงนั้นเป็นผู้ใด พวกท่านกล่าวถึงคุณชายจินคือผู้ใดกัน เซี่ยจือม่อชะงัก ไม่รู้ควรตอบเช่นไร ลินถิงจึงเลี่ยงไปอีกทาง ก็สหายผู้หนึ่งของข้าในยุทธภพ เจ้าหาได้รู้จัก หากวันหน้ามีโอกาส ข้าคงแนะนำให้เจ้าได้รู้จักแน่ เพียงแต่ต้องรอให้จินอันใจแก้แค้นสำเร็จ และยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงวันนั้นเสียก่อน ต้วนซิงหนิงได้ยินก็พลันยิ้มออกมา เช่นนั้นก็ดี ลินถิงยื่นมือบีบแก้มที่เริ่มมีเนื้อของนางเบาๆ ช่วงนี้ร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง แม้ต้วนหลิงเคยเล่าให้นางฟังแล้ว แต่ก็ยังอยากถามเองให้แน่ใจ ยังพออยู่ได้ เซี่ยจือม่อหาอาหารที่เล่าลือกันว่าช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องมาให้หลายอย่าง นางจึงพอจะรับประทานได้บ้าง เช่นนั้นก็ดีแล้ว ต้วนซิงหนิงเหลือบมองเข้าไปในเรือนด้วยความคะนึงหา เล่ออิน ข้าสามารถเข้าไปนั่งในเรือนของเจ้าสักครู่ได้หรือไม่ หลายวันไม่ได้พบ วันนี้พอได้มา นางย่อมมีเรื่องมากมายอัดอั้นอยากสนทนาด้วย คิดจะอยู่จนกว่าฝนจะหยุดแล้วค่อยกลับ นางจะพักกลางวันแล้ว ต้วนหลิงหมุนข้อมือเล็กน้อย หยดฝนที่เกาะบนผืนร่มร่วงหล่นลงมาเป็นสาย ต้วนซิงหนิงพลันประหลาดใจ มองสองคนตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความงุนงง เล่ออินตั้งแต่เมื่อใดกันถึงมีนิสัยพักกลางวัน เหตุใดข้าจึงไม่เคยรู้เลย ลินทิงได้แต่ครุ่นคิด ข้าเองก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อใดที่มีนิสัยพักกลางวัน แต่ริมฝีปากกลับยิ้มบางเอ่ยตอบ พอมาอันเฉิงข้าก็เริ่มพักกลางวันแล้ว พักเพียงชั่วครู่ก็ดีต่อร่างกาย ต้วนซิงหนิงได้ฟังก็ได้แต่จำใจถอยไปด้วยความเสียดาย เมื่อนางจากไปแล้ว เซี่ยจือม่อก็พลันหมดเหตุผลจะอยู่ต่อ จึงก้าวตามต้วนซิงหนิงออกไปเช่นกัน หลังจากทั้งคู่ลับตา หลินถิงก็กลับเข้าห้อง ตั้งใจจะเอ่ยปากพูดเรื่องนัดพบอีกห้าวันกับจินอันใจ แต่กลับไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แต่เขาเหมือนจะมองทะลุความคิดของนางออก จึงเป็นฝ่ายถามขึ้นมาเอง เจ้าคิดจะไปพบคุณชายจินหรือ ต้วนหลิงถือรองเท้าปักลายคู่ใหม่ในมือ เดินเข้ามานั่งย่อตัวตรงหน้าหลินถิง คลายเชือกรองเท้าที่เปียกฝนออก แล้วค่อยปลดถุงเท้าแพรสีขาวที่ชื้นหมาด เผยให้เห็นเท้าเรียวเล็ก ฝ่าเท้าอุดนิ่มวางอยู่บนฝ่ามือของเขา มือที่เคยจับพู่กันและคมดาบบัดนี้รองรับเท้าของนาง ลินถิงก้มลงสบตาเขาเบาเสียงถาม ลินถิงก้มลงสบตาเขาถามเสียงเบา แล้วท่านเล่าอยากให้ข้าไปหรือไม่ ข้าไม่อยากให้เจ้าไป เขาตอบพลางหยิบถุงเท้าใหม่มาสวมให้ มัดสายให้เรียบร้อยก่อนเอ่ยย้ำอีกครั้ง ข้าไม่อยากให้เจ้าไปพบเขา ความร้อนลั่นขึ้นที่ปลายเท้า เพราะสัมผัสของเขา หลินถิงเม้มปากก่อนทดสอบเสียงแผ่ว หากว่าข้ายืนการจะไปเล่า ต้วนหลิงยกเท้านางใส่รองเท้าปักดอก เสียงหัวเราะเบาบางพลันดังขึ้น ใครไม่เข้าใจนัก ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยอย่างนุ่มนวล ถ้าเจ้าจะไปก็ไปเถิด เหตุใดต้องถามข้าเล่า ลินทิงโน้มตัวเข้ามาเพ่งดูสีหน้าของเขา แล้วท่านจะไม่ห้ามข้าเลยหรือ ไม่ห้าม เขาตอบเรียบง่าย สายตานางเหลือบไปทางประตูห้อง เห็นยังถูกล่ามโซ่เอาไว้ โซ่เหล็กเย็นวาวสะท้อนแสงฝน นางจึงเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน เอาไว้ค่อยพูดกันเถิด ตอนนี้ข้าหิวแล้ว ต้วนหลิงประคองเท้านางลงอย่างอ่อนโยน แล้วลุกขึ้นยืน เจ้าอยากกินสิ่งใด ลินทิงฟุบหน้าลงกับโต๊ะข้างเตียง เสียงอู้อี้ดังลอดออกมา อะไรก็ได้ นางไม่ใช่คนเลือกนัก ขอเพียงมีเนื้อก็พอ ต้วนหลิงจึงออกไปเตรียมอาหารให้นาง หลินถิงมองประตูที่เขาลงกลอนจากด้านนอกจนเคยชิน แววตาเหม่อลอย อีกห้าวันข้าต้องออกไปให้ได้ ต้องไปที่หอสุยฉาง พบจินอันใจและซื้อยานั้นมาให้ทัน ค่ำคืนใกล้ย่ำรุ่ง หลินถิงพลิกกายถามเบาๆ อันเฉิงยังไม่ปลอดภัยเช่นเดิมหรือ ต้วนหลิงพลิกกายมา เส้นผมยาวทั้งสองพันเกี่ยวอยู่บนหมอนจนแยกไม่ออกว่าเป็นของผู้ใด เขาหยิบเส้นหนึ่งขึ้นมาหมุนเล่น เอ่ยช้าๆ เจ้าต้องการจะพูดสิ่งใด นางขยับเข้าใกล้ ซบอกเขา เอ่ยตรงไปตรงมา พรุ่งนี้ข้าอยากออกไปข้างนอก ต้วนหลิงเงียบงันไม่ตอบ หลินทิ้งกางแขนกอดเขาไว้ ใช้ความอบอุ่นจากร่างเขาเป็นที่พักพิง เรามีพิษกู่พันธนาการอยู่ ข้ามิอาจก้าวห่างจากท่านเกินร้อยก้าวแน่ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเพียงใด สุดท้ายเขาก็ยอมเอ่ยเสียงทุ้ม ได้ พรุ่งนี้เราจะออกไป หลินถิงยิ้มบาง หลับไปในอ้อมกอดของเขาอย่างรวดเร็ว ต้วนหลิงมองใบหน้าไร้เดียงสาของนางครู่หนึ่ง จึงวางร่างนางเบาๆลงบนเตียง ก่อนเปิดประตูออกไปเงียบๆ เขาก้าวเท้าเปล่าออกสู่ลานหินกลางเรือน เงยหน้ามองจันทร์ที่ถูกเมฆดำบดบังครึ่งดวง เศษหินแหลมคมบาดฝ่าเท้า เลือดสดหยดลงย้อมพื้นหินทีละหยดแดงฉาน